ครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
ไปวัดไปลุงวัดไปลุงตาไป เออ
นะไปไหม
เราจะไม่ไหวไหมรำคาญที่รำคาญ อ้วนทีเนาะ
ไปไหม
ไปอยู่กับลุงตาไป
นานหยดเดียว ตาเจิมเด่นสะบัด
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เฮียจะกินตี
เดี๋ยวตาตั้งกล้องก่อนนะครับ ตาตั้งกล้องก่อนนะครับ
บ้านรุดเป็นน้ำบ้านเจเป็นน้ำรุดเป็นบ้านเจสวัสดีครับอนุโมทนาบุญกับผมนะครับ ครับ ครับอนุโมทนาบุญกับผมใส่บาตรนะครับ
โอ้มองไม่เห็นเลย
อืม
<laughs> เปียกขนาดกับบ้าน อ่าบรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง อ๋อวันนี้เมื่อวานฝนตกฝั่งทางนู้นนะบ้านที่อยู่ฝั่ง ตรงข้ามรถไฟตกหนักนะฮะแต่ว่า มาถึงเราปล่อยๆตกจนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนั้นบอกว่าโอ้น้ำเต็มองค์มังกรเลย ได้องค์มังกรใหญ่ก็ ถือว่า หนักใช้ได้พี่น้อง หมดฝนก็เนี่ยหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านทาง ทางตะวันตกเฉียงเหนือมั่งทางทิศเหนือมั่งทางตะวันออกมั่งทางใต้มั่ง สุดท้ายก็วนมาบรรจบเราแต่เมื่อวานอึมครึมมากพี่น้อง เมฆมืดครึ้ม รอบทิศทางสุดท้ายก็ไปตกบ้านโคกเต็ง ตกใกล้นาแต่เกือบถึงนานะฮะ แต่น้ำก็ไหลมาทางนานะฮะก็ ทำให้บรรยากาศ ชุ่มชื่น เป็นช่วงๆเป็นส่วนๆนะฮะเมื่อวานไปโรงเรียนไปช่วย งานเกษียณของคุณครูซึ่งสอน เด็กๆชั้นประถมท่านเกษียณอายุราชการ คุณครูท่าน เป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีความเสียสละ บังคับเข็น เข็นเด็กๆจนกระทั่ง เด็กที่อ่านหนังสือหนังหาไม่ออกหลายคนนะผ่านผ่านด่านป หนึ่งไปแล้วก็ ก็อ่านหนังสือได้ทุกคนนะฮะพี่น้องก็เป็นวัน ก็เรียกว่า มุทิตาจิต ให้กับคุณครู ที่ท่านได้ก็เรียกว่าเกษียณอายุราชการไป นะพี่น้องคนเรา ทำอะไรก็มีวาระเช่นกันนะแม้แต่ข้าวก็มีวาระ วาระอีกไม่กี่ไม่กี่วันนะฮะเดือนกว่าๆเนี่ย ก็ถึงวาระได้เกี่ยวข้าวแล้วนะฮะบรรยากาศ ใส่บาตรยามเช้านี้อย่าลืมนะพี่น้องได้ดูได้ชม กดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ คลิปนี้โมทนาสาธุบุญกุศลด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ